ผมบิดสันแน็ค วันนี้เราจะมาเก็บขวด EP 259ที่บริเวณถนนลาดยางทางไปบ้านหนองดุม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บริเวณ นา นาตรงนี้นะ ที่ถนนทางไปบ้านหนองดุมถนนลาดยาง ผมได้มาเจอ แก้วหนึ่งใบ เดินมาเจอแก้วหนึ่งใบ ผู้ชมดูข้าวนะ ข้าวกำลังเริ่มสวยนะแต่ตอนนานมันมีแต่หญ้าเลยนะ นายไก่นู่นนะ มันมีว่าข้าวมันขอกแล้วนะ น่าจะฉีดยาหรือเปล่านั่น โอ้อะไรว่าแตกอีก แตกอีกนะครับ แตกนะครับ แตกนะครับ ตัวนี้ก็แตกนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็แตกเหมือนกัน ตอนนี้เวลาประมาณ4 โมงนะครับจะพาคุณผู้ชมไปเก็บกันก่อน นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อจะพลาดคลิปใหม่ๆ EP แต่ก่อนผมก็พาคุณผู้ชมมาเก็บ ครั้งก่อนนะที่ผมพาคุณผู้ชมมาเก็บถึงตรงนั้นนะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเดินไปตรงนู้นนะ ตรงบ้านตรงนู้นนะ จนมันค่ำเลย นะครับ ตอนผมมาถึงตรงแค่ตรงนี้นะ ผมก็เลี้ยวกลับนะตอนนั้นมีหมาเนาะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเดินไปนู่นไกลๆนู่นนะ แล้วก็เลี้ยววนกลับมา เส้นทาง นะครับรัตนะนะครับผม อำเภอรัตนบุรีอำเภอสองท่าเมือง สามารถมาเที่ยวบ้านผมได้ผม เดี๋ยวเราเดินไปว่าจะเจออะไรบ้างจะเจอ FC หรือว่าจะเจอสิ่งของที่มันมีค่าเท่านั้นนะ ไหนวะ ที่ว่าอะไรนะ นึกว่าสมบัตินะ นึกว่าสมบัตินะครับ บรรยากาศดีนะครับบรรยากาศไกลนู่นนะแบบดีมากเลย แบบสวยมากบรรยากาศ เดี๋ยวรอบนี้จะพาผู้ชมเดินไป แต่ไม่ได้ไปถึงบ้านหนองดุมนะครับ เดี๋ยวบ้านหนองดุมโอกาสหน้า แต่ก่อนผมก็เคยถ่ายไปถึงบ้านหนองดุมอยู่นะกับยายผาตอนนั้นนะที่ผมเดินไปเก็บนะครับผม ถ่ายตอนนั้นนะ น่าจะ ผู้ชมท่านไหนยังไม่ดูก็เข้าไปดูได้เลย นะครับ ไปดูได้นะ แล้วถ้ามีโอกาสจะพาคุณผู้ชมไปเก็บที่บ้านโคกสมบูรณ์นะ รู้จักบ้านโคกสมบูรณ์ไหมอยู่ฝั่งตรงนู้นนะ ออกจากบ้านหนองดุมไปก็เป็นบ้านโคกสมบูรณ์นะ ครับจะพาคุณผู้ชมไปเก็บที่บ้านโคกสมบูรณ์กันนะครับที่ถนนเส้นทางไปบ้านโคกสมบูรณ์ด้วย นะครับในหมู่บ้านหนองดุมด้วยนะครับ แล้วก็เส้นทางอีกฝั่งก็คือไปทางตลาดนะ แต่ผมไปไม่ไกลนะไปแค่แถวนั้นก็พอนะครับ ผมจะน่าจะเดินไปหรือไม่ก็ปั่นจักรยานไป ตอนนั้นผมถ่ายแค่ถึงตรงนี้นะ มันมีมาแต่ก็ไม่มั่นใจว่าจะมีไม่มีนะ เหมือนมันแดงเลยนะครับเหมือนจะฉีดยานะ ใช่ปะ หญ้าขึ้นนะครับไม่ใช่ฉีดยาหรอกหญ้ามันขึ้นนะครับผม สังเกตมาตั้งนานแล้วนะครับสังเกตมาตั้งนานแล้วนะครับ ข้างทางเดี๋ยว มีหญ้าขึ้นเต็มไปหมดเลย อันนี้เป็นกระดาษนะครับผมจะเก็บไว้ด้วย นะครับเอาขึ้นรถเลย ตอนกลับจะพาถ่ายเส้นนั้นนะเดี๋ยวถ่ายเส้นนี้ก่อน โอ้โทรศัพท์ผมมันแจ้งเตือนนิดหนึ่งนะครับ ขออภัยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางเชื่อมไปตรงนู้นนะ เส้นทางสายเชื่อมไปตรงนู้นนะสายนาตรงนี้เราก็เชื่อมไป สายนาตรงนู้นนะ อันนี้ก็คือเส้นทางสายบ้านขอนแก่นสายบ้านหนองดุมนะครับ ก็ไปไกลนั่นคือสายบ้าน หนองดุมบ้านโคกสมบูรณ์นะครับ น่าจะถ่ายถึงไหนไม่มั่นใจนะที่ผมถ่ายตอนนั้นนะ เดี๋ยวว่าผมเดินไปแค่ถึงบ้านหนองดุมไหมนะตายเลย วันนี้ผมมาไกลนะผม เดินไปเนี่ย โอเคตอนนี้เราก็ได้ครึ่งถุงดำแล้วนะครับผมได้ครึ่งถุงดำแล้วนะ ผมมีตากล้องน่าจะดีกว่านี้อีกนะครับไม่ต้องเมื่อยมือ นะครับไม่ต้องเมื่อยมือ นะครับ บรรยากาศนะครับดีมากเลย ตอนนี้แต่ก่อนเราจะมีร้านขายของนะ ร้านขายของนู่นนี่ โอ้ยเหนื่อยมือมาก งานตรงนี้มันจะมีหมาครับ เดี๋ยวมาเจอหมวกว่ะ หมวกสองใบเลย <laughs> ตายแล้ว หมวกสองใบเลย หมวกอะไรวะ น่าจะเป็นหมวกมันผมใส่นะ แต่มันน่าจะขาดนะครับ ว้าวหมวกนะครับ นอกนะครับ อู้ด้านในเหมือนมีปลวกนะครับ ข้างในมีเด็กไหม อันนี้เป็นต้นถั่วผักยาวถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว โอเคนะครับสำหรับนี้ก็จะพาสมาเก็บขวด EP 259นะครับที่บริเวณถนนทางไปบ้านหนองดุมนะครับ ว้าว ต้นมะม่วงหิมพานต์เนาะ ต้นอันนี้ก็คือต้นมะม่วงหิมพานต์ นะเป็นต้นเลย ว่าผมไม่สามารถที่จะเดินไปอีกได้แล้วนะ ตอนนี้เหนื่อยมากแล้ว โอ้ย มือสั่นเลยนะ ตัวระยะทางที่ผมตั้งแต่ผมเดินมาครับ ใช้เวลาในการกี่เมตรไม่รู้นะ เหนื่อยมาก นะครับไม่ น่าเชื่อว่าผมจะมาเก็บแถวนี้เลย นะครับพี่ครับ ของแป้งนะครับอุ้ยมีแป้งเดือด้านในปะ แป้งแคนี่แป้งแคนะครับ แป้งตาแคเลย ตอนนี้น่าจะไม่มี ผู้ชมเดินครบธงชาติไหนวะ ชาติไทยเรา ไปก็ได้กัมพูชาสิ ว้าว ผู้ชมผีไฟตรงนี้เนี่ยโคตรใหญ่เลย คือมะเม่า มะเม่าตรงนี้นะ ใหญ่ ใหญ่มากเลย มะเม่าเป็นมะเม่านะ อร่อย โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ได้พาคุณผู้ชมมาเก็บขวด EP 259นะครับ ที่บริเวณถนนบ้านหนองแก่นทางไปบ้านหนองดุม บ๊ายบายสำหรับใครคลิปหน้าสำไม่มีอะไรมากสำหรับนี้